ใครวะหัวชมพู
คนไหนพี่คนไหน
อาร์มซองเขียว
อ่ะคนอ่าไอฟอยไอฟอย มันจะมีสามคนนะพี่คน ไอ้
เอางี้ดีกว่าถ้าเขาไม่มาเราไปหาไหม
ตีที่อู่เลยเหรอ
เนี่ยไม่เป็นใช่ไหม โหล
ครับครับ
ไปตีถึงอู่ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรน่าจะไม่เป็นไร
ใน
งั้นเราก็
ในในช่างมันเป็น safe zone อ่ะมันต่อยไม่ได้อ่ะ
ใช่มันก็บอกเรามา แต่นั้นมันเป็น safe zone อะเด็กในช่างอะครับ
โถ่เอ้ย
ใช่ใช่
เซ็งว่ะ
ไอ้แพน
ครับพี่ครับพี่
ก่อนหน้านั้นมันโดนตียับยับเลยเหรอถึงนั่นมันตี
พวกแพนโดนตีกันที่ airdrop ยับยับเลย
อ๋อโดนตีที่ airdrop
ใช่พวกช่างมันมีอาวุธเยอะไง
ก็เลยจะเอา
ใช่ใช่ใช่
แล้วเขาจะมาเหรอ
มามามา เขากำลังเอาคนมา
ได้ยินเสียงน้องไหม พี่ชายครับได้ยินเสียงน้องกันไหมอ่ะ
ได้ยินได้ยินได้ยิน
ได้ยินครับได้ยิน
โอเคครับ
ได้ยินครับไอ้หนุ่ม เฮ้ยมาแล้ว เรียบร้อยมาแล้วว่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว รอเขาพร้อมพร้อมมาได้เลยแล้วค่อย
เอาไงอะเอาไงอะ
ก็รอรอเขาเอาเลยเหรอ
รอแล้ว
โอ้ย
อุ้ยสนับ <laughs> อุ้ยอุ้ยโดนสนับ <laughs>
ตัดเออ
มาดิ
แพนแพนโชว์ผมไปดิ
เฮ้ย
ไปเลยพี่ ใจถึงพึ่งได้
อ่ะรอพี่แป๊บ
มึงมีอาวุธมึงไม่ต้องต่อยควายบอกให้
มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิ โอ้ โอ้ โอ้ยกูลงอีกแล้วทำไมกูโดนคนเดียวเลยเนี่ย ไม่ได้สนุกเลยว่ะ
ไปลงสะพานปลาก็ได้นะ
สะพานปลาใช่ปะ ได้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  โทรหาอยู่สักครู่ ฮัลโหล
ว่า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 
ฮัลโหลได้ยินปะ
ว่าว่าว่า
ไอเจอกันสะพานปลา
ว่า
ได้ยินปะเจอกันสะพานปลาสะพานปลาเออ
ได้ยินได้ยินได้ยินสะพานปลาโอเค
รู้ใช่ปะตรงไหน
โอเครู้รู้รู้
อืมแบบด้านขวาปะ จะได้ตีคาอู่ไม่ได้
ไงนะ ไม่อยากเล่นคูลดาวอ่ะ
ใช่ปะลองลองคุยกับเขา หมัดหมัดเนาะ ไปไปไป โอ้ยตก
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ
วิ่งเลยดิ
ไม่ดิรวมไม่ดิ
จบใช่ปะยังไม่จบใช่
เปิด
ต่อยต่อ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 
จบ
กูชน
มาทีหลังมึงคิดว่ามึงโก้ใช่ปะฮะฮะ
มาดิมาดิ มาดิ มาดิ มาดิมาดิ มาดิ ล่วงไปดิล่วงไปดิ อย่าวางกองกัน เดี๋ยวเดี๋ยวนัวเกินนัวเกินขอทีละคน เฮ้ยมองไม่เห็นใครเลยเว้ย เฮ้ยเฮ้ยขอหน่อยขอหน่อย ล่วงไปดิ ล่วงไปดิ
เอานี่มาเพิ่มแล้วเหรอเอานี่มาเพิ่มแล้วเหรอโอ้โห โอ้โหนี่เพิ่มแล้วเหรอครับนี่เพิ่มแล้วเหรอ
นี่เหรอ
โอ้โหนี่เพิ่มแล้วเหรอ
ได้แค่นี้
เพิ่มครับเพิ่มครับ
เฮ้ยเรียกมาเพิ่มเยอะๆกว่านี้หน่อยได้เปล่า
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวนั่งรอเพิ่มก็ได้เดี๋ยวนั่งรอมาเพิ่ม
เอามาเพิ่มด้วยได้เปล่าเดี๋ยวกูเอามาเพิ่มบ้างนะไอ้สัตว์
โอ้โห
นะ
หมอ
ไอ้หมอ
ไอ้โต